ถูกห้ามออกจากอุตสาหกรรม เปิดหมดทุกช่วงเวลาของชีวิตดีเจมะตูมกับบทเรียนชีวิตเล่มใหญ่ และความรักครั้งล่าสุด ทำให้มีสติเซกที่บินตามหาทั่วโลกก็สู้กอดเดียวจากคนที่รักเราไม่ได้ เรียกว่าเป็นดีเจฝีปากแซบและมีบุคลิกที่โดดเด่น และชัดเจนมากๆสำหรับดีเจมะตูม เตชินพลอยเพชรเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคณะคณะพิเศษ ในรายการ Club Friday Show ผลิตโดยเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดีเจมะตูม ได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิต และเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจมะตูมคนเก่า อยากได้อะไรต้องได้ โดยเฉพาะเรื่องผู้ชายรถตู้พร้อมไปรับที่หน้าบ้าน โควิดถือว่าเป็นบทเรียนเล่มใหญ่ที่สุดในชีวิตดีเจมะตูมถูกแบนจากวงการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบวชเปลี่ยนชีวิตจากเป็นคนใช้ชีวิตอยากให้เป็นที่สุดทุกทางจนเพิ่งมารู้ว่าไอ้คำว่าที่สุดเนี่ยแหละที่ทำให้เป็นแบบนี้ และความรักครั้งล่าสุดทำให้มีสติเสกที่บินตามหาทั่วโลกก็สู้กอดเดียวจากคนที่รักเราไม่ได้การมัวแต่ไปโฟกัส การทำให้คนอื่น ยอมรับแต่กลับลืมคนในครอบครัวจนกระทั่งวันที่ชีวิตตกต่ำ ถึงได้เข้าใจ ที่ยังไม่ได้เป็น มะตูมคนใหม่ตอนนั้นบรรยายตัวเองว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือต้องเป็นที่สุดต้องเป็นที่หนึ่ง เพราะเราอยากเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับ เคยใช้เงินเยอะที่สุดเท่าไหร่ ไม่น่าจะเกินวันละสามล้านนะครับ แม้แต่เรื่องของผู้ชายเขาบอกว่าอยากได้ใครต้องได้ ตูมจำได้ว่าตูมชอบคนไหนตูม ดี เอ็ม ไปขอเขาเลยนะครับ ขอทุกอย่างที่ขอได้รถตู้ตูมไปรับเขาที่หน้าบ้านได้เลยนะตูมอย่างนี้ เลยถ้าตูมอยากได้ บทเรียนเล่มใหญ่สุดที่โลกจะต้องสอนตูมเกิดอะไรขึ้น ก็คือโควิด ก็คือคัตเตอร์ที่โด่งดังมาก ที่สุดในประเทศ และก็เป็นจุดเปลี่ยน ไม่คิดว่าเราจะถูกถอดออกจากหลายๆ อย่างถูกถอดออกจากพรีเซนเตอร์ธุรกิจหลายๆ อย่างตูม ต้องถูกลดบทบาททั้งหมด ใช้คำว่าปลดออกจากวงการบันเทิงได้เลย ก็คือถูกแบนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันหนึ่งตื่น มาเดินหาอะไรในห้องที่ทำให้เราไปสบายที่สุด และตอนนั้นตัดสินใจที่จะบวช การบวชเรียนของเราจุดประสงค์คือตูมต้องการทำให้เห็นแม่ชัดขึ้น แต่จากคนที่แบบใช้ชีวิตแบบใช้สีสันตลอดเวลาจากที่ที่อยู่ซ้ายสุดถูกโยนไปขวาสุดแล้ว จับอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆทรมานไหม อยากสึกตั้งแต่วันแรกพี่ชอตตูมไม่ได้โกหกเลยคือตูมอยู่ไม่ได้ตูม นั่งสมาธิ นั่งๆแล้ว ตูมเริ่มจะทำได้เริ่มไม่เหนื่อยเริ่มเข้าใจวินาทีที่เราลืมตามมานี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนตูมอยากจะดังที่สุด ไปทำไมตูมอยากจะรวยที่สุด ไปทำไมตูมอยากจะเป็นที่สุดที่สุดแล้วคำว่าที่สุดนี่แหละ ทำให้ตัวเราเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แค่ชีวิตเปลี่ยนอย่างเดียวมุมมองความรักก็เปลี่ยนไปด้วย มากครับพี่ชอตมากๆเลยครับ เมื่อก่อนทุกคนที่เจอก็คือเจอจ่ายจบภายในสามเดือนคำว่าจบก็คือรวม happy ending เลยจบคือฉัน เป็นสามีภรรยากับเธอในสามเดือน แล้วก็โบกมือลา จนกระทั่งมามีความรักครั้งล่าสุดที่มากับความมิสติก เซ็กที่เราตาหาบินไปตามหามาทั่วโลกกับกอดกอดเดียวจากเขามูลค่าต่างกันมหาศาล การที่เรามัวแต่ทำให้คนอื่นยอมรับแต่เกือบลืมครอบครัว คือคอนโด สามถึงสี่ ห้องนอนซื้อไว้เพื่อปาร์ตี้คือเปิดประตูเข้าไปเจออ่างจากุซชี่ลงได้ สิบสอง คนเลย ห้องตูมมันไม่ได้เป็นห้องปกติเลย แม่กับยายไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้น แต่พอเรามาทำรายการกับยาย มันทำให้เรารู้สึกว่าหลักฐานที่มั่นคงของชีวิตคนเรา มันต้องเริ่มจากสถาบันครอบครัวเราไปโฟกัสกับครอบครัวใครเราไปจัดงานวันเกิดกับคน สามร้อย คนแล้ว ไม่เคยเชิญยายกับแม่มาเลย ตูมมัวแต่ไปซื้อสิ่งอะไรมาไม่รู้มาประโคมตัวเอง เพื่อให้ใครที่ไม่รู้เขาจะรักตูมไหมรักตูม ให้ได้ก่อนตูมติดโควิดตูมคิดว่าเขารักตูมหมดเลยวันที่ตูมตกลงมาตูมเพิ่งรู้ว่าใครรักตูมบ้าง วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของดีเจมะตูมได้ในรายการ Club Friday Show เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด